ใกล้เที่ยงบริเวณสี่แยกจักรพรรดิพงษ์ ตัดถนนนครสวรรค์ รถเก๋งวอลโว่รุ่น สองสี่สี่ จี แอล ที สีเขียวหมายเลขทะเบียน สี่งงูหกสี่สองสอง จอดติดสัญญาณจราจรไฟแดงอยู่เป็นคันแรก หนุ่มใหญ่ผู้ขับขี่ นั่งอยู่ในรถเพียงคนเดียว รูปร่างลักษณะอ้วนใหญ่ผิวขาวหน้าผากกว้างเป็นบุคลิกท่าทางบอกอย่างชัดเจนว่าอยู่ในระดับเสี่ย แต่เงินล้านมันก็ซื้อความตายไม่ได้ถ้าเมื่อใดที่ยมบาลเรียกตัว เปรี้ยง เสียงปืนดังกึกก้องสี่นัดซ้อน ท่ามกลางสายตาประชาชนที่เดินผ่านไปมา และที่นั่งอยู่ในรถบริเวณสี่แยก สายตาทุกคู่มองเห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวได้อย่างชัดเจน รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่น อาร์ เอ็กซ์ เอส สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ทั้งผู้ขับขี่และผู้นั่งซ้อนท้ายเป็นหนุ่มฉกรรจ์ วิ่งมาจอดเทียบข้างรถเก๋งวอลโว่สีเขียว วัยรุ่นคนซ้อนท้าย ลั่นกระสุนไปยังที่นั่งด้านคนขับ ซึ่งนั่งอยู่ในท่ากำลังสบายกระสุนปืนทะลุกระจกทั้งสี่นัด เมื่อมองเห็นว่าเหยื่อชะตาขาดตายสนิทแล้วรถยามาฮ่าสีแดงไม่เอี่ยมคันนั้น ก็ทะยานออกจากจุดเกิดเหตุ วิ่งพามือปืนหลบหนีข้ามสี่แยกไปทางสะพานดำทิ้งความแตกตื่นและโกลาหลไว้เบื้องหลัง มีชายถูกยิงได้รับบาดเจ็บบริเวณสี่แยกจักรพรรดิพงษ์คนเจ็บยังอยู่ในที่เกิดเหตุเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยุผ่านฟ้า รายงานเหตุให้ผู้บังคับบัญชา และเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นางเลิ้ง ซึ่งเป็นท้องที่รับผิดชอบในคดีให้ทราบเบื้องต้น เสียงตอบรับพร้อมรายงานตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละนาย เมื่อถึงที่เกิดเหตุ ดังติดต่อกันตลอดเวลา และสิบนาทีต่อมา จุดสี่แยกจักรพรรดิพงษ์ก็เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ นักข่าวช่างภาพ และที่ขาดเสียเปลี่ยนไม่ได้ก็คือบรรดาไทยมุงทั้งหลาย การจราจรติดขัด รถยนต์หรือรถประจำทางที่วิ่งผ่านทุกคัน ต้องชะลอความเร็วลงเมื่อผ่านยังจุดที่เกิดเหตุ นับตั้งแต่คนขับไปจนถึงผู้โดยสาร ต้องชะโงกยื่นหน้าออกมาดูภาพชายผู้ขับขี่รถยนต์วอลโว่สีเขียว ที่นั่งคอพับพิงขอบหน้าต่างด้านขวา ขณะนี้บางส่วนของเหลวสีแดงเข้มทะลักออกมาจากบาดแผลบริเวณศีรษะ ไหลย้อยลงไปตามลำคอ เสื้อเชิ้ตเหนือป่านสีขาวนวล ขณะนี้บางส่วนกำลังชุ่มไปด้วยสีแดงเข้มเรื่อยไปจนถึงหน้าขาของชายจีนผู้ขับขี่ซึ่งขณะนี้ หาชีวิตไม่ได้แล้ว สภาพศพจากรายงานชันสูตรบาดแผลของเจ้าหน้าที่แพทย์เวรโรงพยาบาลตำรวจในเบื้องต้นผู้ตายถูกยิงด้วยกระสุนปืนสิบเอ็ดมม วิถีกระสุนเข้าที่รูหูขวาหนึ่งนัด โหนกแก้มขวาหนึ่งนัดขมับขวาสองนัด ถูกจ่อในระยะเผาขนทั้งสิ้นและจากการสอบสวนตรวจสอบที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ที่เดินทางไปที่เกิดเหตุพลตำรวจตรีสำเนาวิทิตวรการผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือ พันตำรวจเอกสมเกียรติพ่วงทรัพย์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ พันตำรวจโทสมพรลีละยุวะสารวัตรใหญ่สน.นางเลิ้ง พันตำรวจตรีมานิตวงสมบูรณ์สารวัตรสอบสวนร้อยตำรวจเอกสมุทรละอองร้อยเวรเจ้าของคดี เจ้าหน้าที่ตำรวจพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ สี่ปลอกตกอยู่ข้างรถและบริเวณใกล้เคียง หัวกระสุนฝังอยู่ขอบประตูด้านซ้ายหนึ่งหัว แรงกระสุนทำให้กระจกด้านคนขับและด้านซ้ายแตกละเอียดทั้งสองข้าง บาดแผลจากวิถีกระสุนเข้าเป็นกลุ่มแสดงถึงคนร้าย ลั่นกระสุนในระยะประชิด และรถของผู้ตายจอดนิ่งอยู่กับที่ทรัพย์สินมีค่าส่วนตัวมีเงินสดแสนบาทเศษยังอยู่ครบในกระเป๋ากางเกงด้านขวา สร้อยคอทองคำหนักสามบาทพร้อมพระเลี่ยมทองนาฬิกาเรือนทองยี่ห้อโรเล็ก ไฟแช็กถูกป้อง คนร้ายไม่ได้แตะต้อง ตรงตามคำให้การของประจักษ์พยานที่สอบถามจากบริเวณที่เกิดเหตุระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ และบรรดาช่างภาพนักข่าว กำลังหารายละเอียดอยู่จุดที่เกิดเหตุหญิงจีนรูปร่างท้วมผิวขาวสวมกางเกงเสื้อลายดำ พร้อมญาติชายหญิงได้พยายามที่จะแหวกวงล้อมของบรรดาไทยมุงที่กำลังล้อมรถเก๋งวอลโว่สีเขียวเข้าไปจนถึง ทันทีที่เห็นชัดว่าร่างของชายที่นอนเหยียดยาวอยู่กับพื้นถนนโดยมีผ้าดิบรองรับ ศีรษะใบหน้าตามลำตัวเต็มไปด้วยคราบของเหลวสีแดงที่กำลังเริ่มแข็งตัว หญิงจีนในชุดกางเกงเสื้อดำตะโกนร้องไห้ดังลั่น ถลาเข้าไปกอดศพญาติชายหญิงพยายามยื้อยุดห้ามไว้ เป็นภรรยาของคนตายใช่ไหมครับร้อยตำรวจเอกสมุทรและอร้อยเวรเจ้าของคดีสอบถามชายหญิง ที่กำลังพยายามฉุดร่างซึ่งกำลังร้องไห้คร่ำครวญจะเข้าไปกอดศพให้ได้ ใช่ครับ ฝ่ายชายตอบ ช่วยพูดให้ภรรยาคนตายเข้าใจด้วยนะครับมูลนิธิต้องนำศพคนตายไปเก็บที่สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจครับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเดิมแจ้งให้ทราบ เจ้าเฮียไปไหนไม่ให้เอาไปเสียงตะโกนคร่ำครวญพร้อมกับพยายามจะสลัดตัวจากการยื้อยุดให้ได้ ปล่อยฉัน เจ้าเฮียฉันไปไหน เจ๊ หรือพยายามสงบใจ เฮียเขาตายแล้วตำรวจจะเอาศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจ เสียงปลอบประโลม ในขณะที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงสามนาย กำลังช่วยกันใช้เศษผ้าดิบห่อมัดศพป้องกันไม่ให้อุจจาตา ก่อนจะนำใส่รถบรรทุกเพื่อนำส่งสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อผ่าพิสูจน์หารายละเอียดไว้เป็นหลักฐานในคดีเพิ่มเติม รถยกของตำรวจกำลังลากรถวอลโว่สีเขียวคันนั้นออกจากที่เกิดเหตุเพื่อคลี่คลายปัญหาการจราจรที่ติดขัดในถนนวิสุทธิกษัตริย์ไปที่สน.นางเลิ้ง ในห้องสอบสวนสน.นางเลิ้งหญิงจีนในชุดกางเกงเสื้อสีดำ พยายามที่จะสงบสติอารมณ์ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แม้กระนั้นใบหน้าก็ยังนองไปด้วยน้ำตา ดิฉันชื่อสมัยค่ะคุณตำรวจเฮียไม่น่าตายเลย ผมเสียใจด้วยครับ นี่นะครับ ทรัพย์สินของผู้ตายถูกต้องไหมครับ เงินสดสร้อยคอนาฬิกาไฟแช็กส่วนรถยนต์ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบซิก่อนถึงจะนำกลับคืนได้ ผมต้องสอบปากคำคุณ ในฐานะเป็นภรรยาของผู้ตาย เพื่อเป็นแนวทางในการจับกุมคนร้าย ร้อยตำรวจเอกสมุทรและอแจ้งให้ภรรยาผู้ตายทราบพร้อมกับเลื่อนห่อทรัพย์สินมีค่าไปตรงหน้า ตรวจดูก่อนนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า แล้วช่วยเซ็นชื่อรับบนกระดาษแผ่นนี้ด้วยนะครับ ถูกค่ะคุณตำรวจต้องสอบอะไรฉันบ้าง นางสมัยสอบถาม เมื่อเก็บทรัพย์สินของสามีเป็นที่เรียบร้อย ครับสอบปากคำประวัติส่วนตัวของคนตาย ว่ามีธุรกิจอะไรบ้างผู้กองหนุ่มเตรียมพิมพ์คำให้การ เฮียชื่อนพพรอายุปีนี้สี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าค่ะ มีบ้านอยู่ในซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดพระโขนง และเฮียมีร้านอาหารแห่งหนึ่งให้ลูกพี่ลูกน้องดูร้านอยู่และมีหุ้นอยู่บริษัทแห่งหนึ่งสำนักงานอยู่แถวตรอกจันทร์สะพานสอง ผู้ตายเล่นการพนันด้วยใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถาม ค่ะเฮียเขาชอบเล่นมากนางสมัยตอบ เล่นหมาเล่นไพ่แต่ครอบครัวไม่เคยเดือดร้อนเรื่องเงินเลยแล้วธุรกิจอย่างอื่นอีกที่ผู้ตายเข้าไปเกี่ยวข้องคุณทราบอะไรอีกบ้างครับ เพื่อตำรวจจะได้ใช้เป็นแนวทางในการติดตามจับกุมคนร้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามประเด็นของคดี ภรรยาของนายนพพรมีท่าทางอึกอัก ที่จะต้องให้การถึงกิจการเบื้องหลังของนายนพพรผู้ตาย รู้ค่ะ เรื่องผู้หญิงที่โรงแรมอยู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์แล้วก็รับตั๋วเถื่อนอยู่สนามม้า นางสมัยให้การแต่เฮียเขาตายไปแล้ว ใช่ครับ กฎหมายลงโทษเฉพาะผู้กระทำการเท่านั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งให้ทราบถึงข้อกฎหมาย เมื่อพยานเริ่มวิตก ก่อนเกิดเหตุที่จะถูกยิงสามีคุณออกจากบ้านใช่ไหมครับ ค่ะเฮียขับรถออกจากบ้าน บอกว่าจะไปธุระที่โรงแรมก่อน แล้วค่อยไปสนามม้าตอนเที่ยง นางสมัยให้การตามความจริงแต่ดิฉันไม่รู้จักเพื่อนๆของเฮียเลยสักคน และหลังจากที่นายนพพรขับรถเก๋งวอลโว่ส่วนตัวออกจากโรงแรม บนถนนวิสุทธิกษัตริย์ มุ่งหน้าไปสนามม้าปทุมวัน เมื่อมาถึงบริเวณสี่แยกจักรพรรดิพงศ์ติดสัญญาณไฟแดง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงพาหนะของมัจจุราชมือปืนรับจ้างซึ่งติดตามมาจากโรงแรม และรับใบสั่งสังหารมาแล้ว จุดปลอดเริ่มจากภายในโรงแรมจนถึงสี่แยกจักรพรรดิพงศ์ แสดงให้เห็นว่า คำสั่งตายเมื่อพ้นเขตของโรงแรม ทั้งนี้เพราะทุกจุดภายในโรงแรมสะดวกต่อการสังหารทุกขั้นตอนตลอดจนถึงช่วงจังหวะหลบหนี ประจักษ์พยานมีน้อยและถึงจะมีผู้เห็นเหตุการณ์จำหน้ามือปืนได้แต่ก็จะหาประจักษ์พยานที่จะยอมให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนถึงชั้นศาลนั้นยาก ด้วยเหตุผลที่ว่า ทุกคนไม่แน่ใจในความปลอดภัย คำสั่งตายเมื่อมันออกจากโรงแรมเป็นการตัดปัญหาข้อยุ่งยากที่จะตามมา เมื่อเกิดคดีความขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ต้องสอบสวนปากคำพยานหนังสือพิมพ์ต้องเสนอข่าวขุดคุ้ย กรมตำรวจต้องเพ่งเล็งเพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์และแน่นอนทางมหาดไทยก็ต้องสนใจ เพราะเป็นเรื่องนโยบาย ที่จะต้องปราบปรามอบายมุข การขนย้ายชั่วคราว มันหมายถึงการขาดรายได้ประจำ ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นต้องปิดกิจการก็ตามแต่ถ้ามันเกิดเหตุที่อื่น ชนวนที่เป็นสาเหตุการตาย มันเป็นไปได้ทุกเรื่อง และทุกคนก็อาจจะลืมคดีสังหารแมงดาหนุ่มตายคารถเก๋งโตโยต้าสีน้ำตาล หน้าโรงแรมถนนวิสุทธิกษัตริย์เมื่อสองปีที่ผ่านมา ว่ามันเกี่ยวโยงกับคดีล่าสุด สังหารเสี่ยนพพร สี่แยกจักรพรรดิพงศ์เพราะผู้ตายทั้งสองศพ ต่างมีธุรกิจค้าเนื้อสดทั้งสิ้นมันเป็นแค้นที่ต้องล้างกันด้วยลูกปืน ผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นางเลิ้ง ซึ่งมีความถนัดและเข้าใจในรูปคดีนี้เป็นอย่างดีสรุปได้ว่าเสี่ยผู้ตายมีธุรกิจถูกกฎหมายสองประเภทคือเป็นเจ้าของร้านอาหารและมีหุ้นส่วนอยู่ในบริษัทเงินทุนส่วนธุรกิจที่เฉียดกฎหมายนอกจากจะเป็นเจ้ามือโต๊ะเถื่อนรายใหญ่ ทั้งสนามม้านางเลิ้งและปทุมวันแล้ว และยังพัวพันกับคดีสังหารแมงดาหนุ่ม ถึงแก่ความตายคารถเก๋งกลางถนนวิสุทธิกษัตริย์เหตุเกิดในท้องที่สน.ชนะสงคราม เมื่อสองปีที่ผ่านมาทุกสาเหตุมีน้ำหนักพอที่จะทำให้นายนพพรถูกสังหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจโรงแรม หรือสนามม้าเมื่อเกิดขัดผลประโยชน์ที่ตกลงกันไม่ได้ อีกฝ่ายหนึ่ง จำเป็นจะต้องถูกกำจัดพันตำรวจเอกสมเกียรติพ่วงทรัพย์มือปราบนครบาลให้ความเห็นในคดีสังหารนายนพพรแต่ก็เป็นการเพิ่มสถิติคดีมือปืนรับจ้าง ในเขตนครบาลเหนือขึ้นอีกมือปราบห้าดาวกล่าวทิ้งท้าย มันเป็นการล้างแค้นกันในยุทธจักรระดับเอเย่นที่น่าติดตาม ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ